สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาผลลัพธ์โดยการหารยาวนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆ ที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า หกสิบสอง ข้อ ห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ หาร เก้าสิบเจ็ด วิธีทำตัวตั้ง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ตัวหาร เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด นะคะ คูณศูนย์ได้ศูนย์ คือ เก้าสิบเจ็ด หารสองไม่ได้ เพราะถ้า เก้าสิบเจ็ด คูณหนึ่งก็เป็น เก้าสิบเจ็ด มันเกินใช่ไหมคะ เราก็มาหาร ยี่สิบเจ็ด ก็ไม่ได้ เพราะ เก้าสิบเจ็ด คูณหนึ่งเป็น เก้าสิบเจ็ด เราก็ต้องนำ เก้าสิบเจ็ด หาร สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เก้าสิบเจ็ด คูณอะไร ไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าสิบเจ็ด คูณสอง ค่ะ นำสอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ ใส่ สี่ ทด หนึ่ง สอง คูณเก้า เป็น สิบแปด ทดอีกหนึ่งเป็น สิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ทำการลบเลขค่ะ ห้า ลบสี่ เหลือ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ลบสิบเก้า ค่ะ สิบเก้า แล้วนับให้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิบเก้า แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือแปด ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข หก เก้าสิบเจ็ด คูณอะไร ไม่เกิน แปดร้อยสิบหก ก็คือ เก้าสิบเจ็ด คูณแปด นะคะ นำแปด คูณเจ็ด เป็น ห้าสิบหก ใส่ หก ทด ห้า นำแปด คูณเก้า เป็น เจ็ดสิบสอง ทดอีกห้าค่ะ เจ็ดสิบสอง แล้ว เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ทำการลบค่ะ หก ลบหก เหลือ ศูนย์ แปดสิบเอ็ด ลบเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนับให้ถึง แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข ศูนย์ เก้าสิบเจ็ด คูณอะไรไม่เกินสี่ร้อยได้ เก้าสิบเจ็ด คูณสี่ สี่ คูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง นำสี่ คูณเก้า เป็น สามสิบหก ทดอีกสองค่ะ สามสิบหก แล้ว สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ทำการลบค่ะ ศูนย์ ลบแปดไม่ได้ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็นสิบค่ะ แปดแล้วนับให้ถึงสิบ แปดแล้วเก้า สิบ เหลือ สอง สี่สิบ ให้ขอยืมไปหนึ่งเหลือ สามสิบเก้า สามสิบเก้า ลบ สามสิบแปด เหลือ หนึ่ง ได้ สองร้อยแปดสิบสี่ เศษ สิบสอง ตรวจสอบนำตัวหารค่ะ ก็คือ เก้าสิบเจ็ด คูณด้วยคำตอบ คูณด้วย สองร้อยแปดสิบสี่ บวกด้วยเศษที่เหลือ นำ เก้าสิบเจ็ด คูณ สองร้อยแปดสิบสี่ ได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด นำ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบแปด บวก สิบสอง ได้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบและเศษที่เราหามาได้นั้น ถูกต้อง ดังนั้นจากโจทย์ค่ะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ หาร เก้าสิบเจ็ด ได้ สองร้อยแปดสิบสี่ เศษ สิบสอง ข้อห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ หาร เก้าสิบเจ็ด ตอบ สองร้อยแปดสิบสี่ เศษ สิบสอง ข้อหก หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ หาร หกสิบแปด วิธีทำตัวตั้ง หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ ตัวหาร หกสิบแปด หกสิบแปด คูณอะไรจะได้ หกสิบแปด หกสิบแปด คูณหนึ่งเป็น หกสิบแปด หกสิบแปด ลบ หกสิบแปด เหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข สาม หกสิบแปด คูณอะไรไม่เกิน สาม หกสิบแปด คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สาม ลบศูนย์เหลือ สาม ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข สี่ หกสิบแปด คูณอะไรไม่เกิน สามสิบสี่ หกสิบแปด คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สามสิบสี่ ลบศูนย์ก็เหลือ สามสิบสี่ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข ศูนย์ หกสิบแปด คูณอะไรจะได้ สามร้อยสี่สิบ หกสิบแปด คูณห้า ห้า คูณแปด เป็น สี่สิบ ใส่ศูนย์ทด สี่ ห้า คูณหก เป็น สามสิบ ทดอีกสี่ เป็น สามสิบสี่ ได้ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบ ลบ สามร้อยสี่สิบ เหลือ ศูนย์ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตรวจสอบนำตัวหารค่ะ ก็คือเท่าไหร่คะ หกสิบแปด คูณด้วยคำตอบที่เราได้ คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบที่เราหามาได้นั้นถูกต้องนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ค่ะ หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ หาร หกสิบแปด เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ข้อหก หกหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ หาร หกสิบแปด ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย ข้อเจ็ด หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย หาร เจ็ดสิบสาม วิธีทำตัวตั้ง หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย ตัวหาร เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม คูณอะไรไม่เกิน อ่ะ จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบสาม คูณ สอง นำสอง คูณสาม เป็น หก นำสอง คูณเจ็ด เป็น สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะ ก็คือเลข แปด เจ็ดสิบสาม คูณอะไรไม่เกิน แปด เจ็ดสิบสาม คูณศูนย์ได้ ศูนย์ แปด ลบศูนย์ เหลือ แปด ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาค่ะ ก็คือเลข ศูนย์ เจ็ดสิบสาม คูณอะไร ไม่เกิน แปดสิบ เจ็ดสิบสาม คูณหนึ่ง เป็น เจ็ดสิบสาม ทำการลบค่ะ แปดสิบ ลบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม แล้วนับให้ถึง แปดสิบ เจ็ดสิบสาม แล้ว เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เจ็ด ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข ศูนย์ เจ็ดสิบสาม คูณอะไร ไม่เกิน เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม คูณศูนย์ ได้ ศูนย์ เจ็ดสิบ ลบศูนย์เหลือ เจ็ดสิบ ได้ สองพันสิบ เศษ เจ็ดสิบ ตรวจสอบนำตัวหารก็คือ เจ็ดสิบสาม คูณกับคำตอบที่ได้ คูณด้วย สองพันสิบ บวกด้วย เศษที่เหลือก็คือบวกด้วย เจ็ดสิบ นะคะ นำ เจ็ดสิบสาม คูณ สองพันสิบ ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ นำ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวก เจ็ดสิบ ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบและเศษที่เราหามาได้นั้นถูกต้อง ดังนั้นจากโจทย์นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย หาร เจ็ดสิบสาม ได้ สองพันสิบ เศษ เจ็ดสิบ ข้อเจ็ด หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อย หาร เจ็ดสิบสาม ตอบ สองพันสิบ เศษ เจ็ดสิบ ให้สังเกตนะคะ ถ้ามีเศษ เศษที่เหลือจะต้องน้อยกว่าตัวหารเสมอทุกข้อนะคะ ดูตัวหารในแต่ละข้อเศษที่เหลือจะต้องน้อยกว่าตัวหารนะคะ ข้อแปด ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง หาร เก้าสิบสี่ วิธีทำตัวตั้ง ห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ตัวหาร เก้าสิบสี่ เราจะดูว่า เก้าสิบสี่ คูณอะไรไม่เกิน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เก้าสิบสี่ คูณหก หก คูณสี่ เป็น ยี่สิบสี่ ใส่ สี่ ทด สอง หก คูณเก้า เป็น ห้าสิบสี่ ทดอีกสองค่ะ ห้าสิบสี่ แล้ว ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ได้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ทำการลบนะคะ สาม ลบสี่ ไม่ได้ อ้าว นับ ห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้เลยค่ะ ห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ห้าร้อยหกสิบห้า ห้าร้อยหกสิบหก ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าร้อยหกสิบแปด ห้าร้อยหกสิบเก้า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้าลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข สี่ เก้าสิบสี่ คูณอะไรจะได้เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ คูณหนึ่งเป็น เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ ลบเก้าสิบสี่ เหลือศูนย์ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข สี่ เก้าสิบสี่ คูณอะไรไม่เกินสี่ เก้าสิบสี่ คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ ลบศูนย์เหลือสี่ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข แปด เก้าสิบสี่ คูณอะไรไม่เกินสี่สิบแปด เก้าสิบสี่ คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่สิบแปด ลบศูนย์เหลือ สี่สิบแปด ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข สอง ต่อไป เก้าสิบสี่ คูณอะไรไม่เกินสี่ร้อยแปดสิบสอง ก็คือ เก้าสิบสี่ คูณห้า ห้า คูณสี่ เป็น ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง เก้า คูณห้า ห้า คูณเก้า เป็น สี่สิบห้า ทดอีกสองค่ะ สี่สิบห้า แล้ว สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ทำการลบเลขค่ะ สอง ลบศูนย์เหลือ สอง แปด ลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง ได้ หกหมื่นหนึ่งพันห้า เศษ สิบสอง ตรวจสอบนำตัวหารค่ะ ก็คือเท่าไหร่คะ เก้าสิบสี่ คูณด้วย คำตอบที่ได้ คูณด้วย หกหมื่นหนึ่งพันห้า บวกด้วย เศษที่เหลือก็คือบวกด้วย สิบสอง นำ เก้าสิบสี่ คูณ หกหมื่นหนึ่งพันห้า ได้ ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นำ ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บวก สิบสอง ได้ ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบและเศษที่เราหามาได้นั้นถูกต้อง ดังนั้นจากโจทย์นะคะ ห้า ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง หาร เก้าสิบสี่ ได้ หกหมื่นหนึ่งพันห้า เศษ สิบสอง ข้อแปด ห้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง หาร เก้าสิบสี่ ตอบ หกหมื่นหนึ่งพันห้า เศษ สิบสอง เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการหาผลลัพธ์โดยการหารยาวง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ